Feel รู้สึก รู้สึก Pain ปวด ปวด Teeth ฟัน ฟัน I feel pain on my teeth. ฉันรู้สึกปวดฟัน ฉันรู้สึกปวดฟัน Tongue ลิ้น ลิ้น I feel pain on my tongue. ฉันรู้สึกปวดลิ้น ฉันรู้สึกปวดลิ้น Neck คอ คอ I feel pain on my neck. ฉันรู้สึกปวดคอ ฉันรู้สึกปวดคอ Shoulder ไหล่ ไหล่ I feel pain on my shoulder. ฉันรู้สึกปวดไหล่ ฉันรู้สึกปวดไหล่ Stomach ท้อง ท้อง I feel pain in my stomach. ฉันรู้สึกปวดท้อง ฉันรู้สึกปวดท้อง Knee เข่า เข่า I feel pain on my knee. ฉันรู้สึกปวดเข่า ฉันรู้สึกปวดเข่า Elbow ข้อศอก ข้อศอก I feel pain on my elbow. ฉันรู้สึกปวดข้อศอก ฉันรู้สึกปวดข้อศอก Wrist ข้อมือ ข้อมือ I feel pain on my wrist. ฉันรู้สึกปวดข้อมือ ฉันรู้สึกปวดข้อมือ Finger นิ้ว นิ้ว I feel pain on my finger. ฉันรู้สึกปวดนิ้ว ฉันรู้สึกปวดนิ้ว Nail เล็บ เล็บ I feel pain on my nail. ฉันรู้สึกปวดเล็บ ฉันรู้สึกปวดเล็บ